คิดเช่นไอสวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมฝักบัวใบเตยค่ะ สูตรนี้นะคะ แป้งจะมีความเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลงมือทำพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้นะคะ เดี๋ยวตันจะขึ้นให้ไว้ที่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลำดับแรกค่ะ เราทำการใส่น้ำใบเตย 200 มิลลิลิตรนะคะ ใส่ไปในภาชนะที่จะใช้คนแป้งของเราค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่กะทิลงไป 50 มิลลิลิตรนะคะ วันนี้ตันใช้เป็นหัวกะทินะคะของอัมพวาค่ะ ใส่ผสมลงไปในน้ำใบเตยของเราเลยนะคะ จากนั้นค่ะให้เติมเกลือป่นลงไป 1 ช้อนชานะคะ เมื่อเติมเกลือลงไปแล้วให้เราคนตัวเกลือให้ละลายให้เข้ากับตัวน้ำใบเตยและกะทิของเราก่อนค่ะ เมื่อเกลือละลายนะคะ ให้เราใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 50 กรัมค่ะ จากนั้นให้ใช้ตะกร้อนะคะ คนให้ตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์ละลายดีค่ะสำหรับตัวแป้งสาลีนะคะ จะละลายค่อนข้างยากนะคะ ให้เราค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวแป้งจะละลายไม่เป็นเม็ดค่ะ เมื่อแป้งสาลีละลายดีแล้วนะคะ ให้เราเติมแป้งข้าวเจ้านะคะ ลงไป 100 กรัมค่ะ สำหรับตัวแป้งข้าวเจ้านะคะ ก็จะทำให้ตัวขนมของเรานะคะ ออกมาเซตตัวได้รูปที่สวยค่ะ แต่ถ้าใช้แต่แป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวนะคะ จะทำให้ขนมที่ได้ออกมาแข็งจนเกินไปค่ะ คนให้ตัวแป้งละลายนะคะ เข้ากันดีกับตัวน้ำใบเตยและกะทิค่ะ หลังจากที่แป้งละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เติมน้ำตาลทรายลงไป 90 กรัมค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี ให้ตัวน้ำตาลทรายของเราละลายเลยนะคะ หลังจากที่ตัวน้ำตาลทรายละลายเข้ากันดีกับตัวเนื้อแป้งแล้วนะคะ ให้เราทำการพักแป้งไว้ 30 นาทีค่ะ การพักแป้งจะทำให้ขนมเราขึ้นฟูสวยงามนะคะ เมื่อพักแป้งจนครบเวลาค่ะ ให้เราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ จากนั้นปรับมาใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ ก่อนทอดค่ะ ให้เราคนแป้งทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งนอนก้นค่ะจากนั้นตักหยอดลงไปนะคะ วิธีการหยอดค่ะ ให้เราพยายามเทขนมอยู่ลงไปที่จุดจุดเดียวนะคะ อย่าเทแบบกระจายนะคะ สำหรับขนมฝักบัวนะคะ ความร้อนของน้ำมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่มีความสำคัญในการทอดนะคะ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนตัวขนมก็จะไม่ขึ้นฟูนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะของการอมน้ำมันมากกว่าปกติด้วยค่ะ เราจะทอดนะคะ จนขอบด้านข้างของตัวขนมค่ะ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองออกน้ำตาลนะคะ เมื่อตัวขอบขนมค่ะ เป็นสีเหลืองน้ำตาลดูกรอบๆแล้วนะคะ ให้เราค่ะ กลับตัวขนมพลิกทอดอีกด้านหนึ่งค่ะ จะสังเกตนะคะ หลังจากที่เรากลับขนมทอดอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าตรงกลางของขนมค่ะ ก็มีลักษณะนูนขึ้นมาคล้ายๆกับฝักบัวนั่นเองค่ะ เราจะทอดจนตัวขนมของเรามีความเหลืองทองนะคะ สำหรับการใช้น้ำมันนะคะ ค่อนข้างจะต้องใช้เยอะนิดนึงนะคะ อย่าใช้น้ำมันน้อยกว่านี้นะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นตัวขนมของเราค่ะ ก็จะนอนติดไปก้นกระทะก็จะไม่ฟูขึ้นมานะคะ หลังจากที่ทอดได้สีตามต้องการนะคะ ก็ตักออกมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมฝักบัวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อข้างในกันนะคะ เนื้อขนมที่ได้ก็จะมีลักษณะที่เหนียวนุ่ม แล้วก็ตัวเนื้อข้างในนะคะ มีลักษณะเป็นเส้นๆ สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว